สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่บ้านยุคไอทีจะพาเพื่อนๆมาทำ ทอดมันหัวปลีใส่หมูสับค่ะ เป็นเมนูอร่อยที่หลายๆคนชอบทานนะคะ ทำง่ายๆด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นวัตถุดิบที่ต้องใช้ทำทั้งหมดเลยค่ะ หัวปลีซื้อมาตั้งแต่ครั้งก่อนสองหัว การทำหัวปลีเพื่อนๆอย่าลืมต้อง ทำน้ำผสม ให้มีฤทธิ์เป็นกรดคือมีความเปรี้ยวนะคะ จะเป็นมะนาว เป็นน้ำมะขามเปียก หรือว่าน้ำส้มสายชูก็ได้ค่ะ ช่วงนี้มะนาวแพงเราใช้เป็นน้ำส้มสายชูแทน แช่ทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาที เสร็จจากนั้นก็นำมาแกะเปลือกที่เป็นเปลือกสีแดงด้านนอกมีความแข็งออกนะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นดอกเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ มาฝาน เอาส่วนที่เป็นแกนตรงนี้ออกเพื่อที่จะได้ แกะเอาดอกออกง่ายๆนะคะ ก่อนหน้านี้แม่บ้านยกทีเคยทำตอนที่ทำแกงตั้งแต่ปีที่แล้วนู่นนะคะ แกงใส่ไก่ ก็แค่แช่เฉยๆ ความดำก็ยังมีอยู่ประมาณหนึ่ง ตรงนี้เป็นดอกนะคะ ส่วนนี้เขาเรียกว่าดอกของกล้วย คือพอเขาโตขึ้นเขาก็จะกลายไปเป็นผลกล้วยที่เราเอาไปทานนะคะ ถ้าเราเอาออกได้ทั้งหมดได้ยิ่งดีนะคะ แกะ ส่วนเป็นดอกออก ส่วนนี้มันจะทำให้มีความคล้ำความดำค่ะ เพราะว่าเขาจะมีความฝาดมาก เนื้อส่วนที่อยู่ในดอกจะกลายไปเป็นกล้วย คือจะฝาดมากกว่านะคะ เราก็เลือกเอาเฉพาะส่วนที่เป็นกาบขาวๆค่ะ พอซอยเป็นชิ้นเล็กๆแล้วเราก็ นำกลับมาแช่ในน้ำที่มีส่วนผสมของน้ำส้มสายชูอีกทีนะคะ เพราะว่าก่อนที่เราจะนำไป ประกอบไป คลุกเคล้ารวมกับเครื่องทั้งหมด ใช้เวลานานพอสมควร ถ้าเรา วางเอาไว้เฉยๆมันก็จะกลับมาดำได้ค่ะ แม่บ้านยุกทีใช้หัวปีซอยที่เป็นส่วนเนื้อที่เราใช้ ทำวันนี้อยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ต่อไปก็มาเตรียมเครื่องปรุงค่ะ มีพริกแกงหนึ่งช้อนโต๊ะ พริกแกงที่แม่บ้านยุทีโขลกเองนะคะ มันก็เลยไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ มีรสดี มีไข่แดงไข่ขาวหนึ่งฟอง น้ำตาลมะพร้าว น้ำปลาก็ใส่นิดหน่อยเพื่อที่จะให้ได้กลิ่นน้ำหอมของน้ำปลาค่ะ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าเครื่องทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วก็เติมเนื้อหมูสับใส่ลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ปริมาณของเนื้อหมูสับกับ หัวปลีใช้ปริมาณเท่ากันนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมเหมือนกัน เพื่อเพิ่มความกรอบให้กับทอดมันของเราก็เติม น้ำเย็นจัดใส่ลงไปแล้วก็ช่วยให้ไม่เหนียวข้นเกินไปด้วยค่ะ จากนั้นก็นำหัวปลีซอยที่เราแช่น้ำ ผสมน้ำต้มสายชูไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ใส่ลงไปปริมาณก็เท่ากันกับหมูสับ เติมใบมะกรูดหั่นฝอย เอาที่ชอบนะคะ ถ้าใครไม่นิยมกลิ่นของ ใบมะกรูดก็ไม่ต้องใส่ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าเครื่องทุกอย่างให้เข้ากัน ขั้นตอนสุดท้ายก็ที่ลืมไม่ได้คือ แป้งสำหรับทอดกรอบค่ะ เพื่อที่จะช่วยทำให้ทอดมันของเรามีความกรอบน่าทาน ใส่ลงไปประมาณ สอง ช้อนโต๊ะพูนๆค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าทุกอย่างเลย ตอนนี้คือครบเครื่องทุกอย่างแล้วค่ะ เตรียมพร้อมที่จะนำไปทอด ต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการทอดค่ะ ตั้งกระทะเปิดไฟความร้อนปานกลาง เทน้ำมันใส่ลงไป พอน้ำมันเริ่มร้อนเราก็มาตักหัวปลีใส่ลงไป แต่การทำของแม่บ้านยกทีคือจะนำมาคลุก แป้งทอดกรอบอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้ได้สูตร มาจากร้านอาหารฝรั่งค่ะ เขาพาทำทุกอย่างที่จะนำไปลงไปทอด เราคลุกแป้งอีกทีหนึ่งมันจะช่วยทำให้ ของที่เราทอดมีความกรอบมีความฟูขึ้นมาอีก และอีกอย่างนึงก็คือช่วยทำให้ของทอดของเรามันไม่ติดกระทะด้วยค่ะ ไม่ติดก้นกระทะ การทอดเราก็ทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาทีนะคะ ช่วงที่ทอดเราก็ให้เบาไฟลงนิดนึง พอเรากลับด้านทั้งสองด้านเป็นสีเหลืองแบบนี้ ก็ถือว่าสุกดีแล้วค่ะ แบบนี้ก็ตักขึ้นมาไป พักเอาไว้ บนกระดาษซับมันเพื่อที่จะให้สะเด็ดน้ำมันก็สามารถนำไปเสิร์ฟได้แล้วค่ะ สูตรนี้จะทำทานที่บ้านหรือทำขายก็ได้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องแม่บ้านยกไอทีด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ